ไหว้พระ วัดบางพลีใหญ่กลาง ครับวันนี้มีธุระมาที่ ที่ว่าการอำเภอบางพลีนะครับพอดี ก็อยู่ใกล้กับวัดบางพลีใหญ่กลางนะครับก็เลยแวะเข้ามา ไหว้พระครับที่เจดีย์ วัดบางพลีใหญ่กลาง เป็นพื้นที่ชั้นที่1ของเจดีย์นะครับ เจดีย์วัดบางพลีใหญ่กลาง ชั้นที่1ครับก็จะมี พระพุทธรูปต่างๆ พระพุทธรูป สวยงามมากนะครับมีหลายองค์ ครับ องค์นี้ไม่ทราบ เรียกอะไรนะครับพระถังกระจายหรือเปล่าไม่แน่ใจ จะมีคนเอา เงินนะครับโยนขึ้นไป บนองค์พระ นายหลวงรัชกาลที่5คงจะเป็น รูปปั้น หมอชีวก แล้วก็นี่คงเป็น ราหูอมจันทร์ แล้วก็พระพุทธรูปปางนาคปก ครับจุดนี้ก็เป็นการ ถ่ายรูป พระพุทธรูปแล้วก็รูปปั้นต่างๆนะครับเดินรอบ นะครับเพราะว่า ชั้นที่หนึ่งนี่ตรงกลางนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปแล้วก็รูปปั้นต่างๆนะครับ อยู่ตรงกลางห้องชั้นที่หนึ่งนะครับ นี่เป็นการเดินถ่าย เป็นวงกลม ครับสวยงามนะครับแล้วก็ เข้าไปในอาคารก็ ไม่ร้อนนะครับเย็นสบายนะครับ ท่านใดที่มา ติดต่อธุระที่อำเภอบางพลีนะครับก็ มันก็มีที่จอดรถตรงนั่นนะลานเจดีย์ครับจอดรถตรงลานเจดีย์เลยก่อนกลับบ้านก็ขึ้นไปไหว้พระนะครับเพื่อเป็นสิริ มงคลนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ แล้วก็ ข้างในก็ไม่ร้อนครับเย็นๆสบายสบาย ครับมาไหว้พระ ที่วัดบางพลีใหญ่กลางข้างนี้นะครับผู้ใหญ่ลีก็มาช่วงเที่ยงนะครับมาทำธุระที่อำเภอบางพลี ที่ว่าการอำเภอบางพลีนะครับพอพักเที่ยงก็ แวะมาที่ เจดีย์วัดบางพลีใหญ่กลางนะครับ มีตั้งหลายชั้นนะครับผมไม่แน่ใจว่า9ชั้นหรือ7ชั้นเนี่ย แต่ว่า มาครั้งนี้มาแค่ชั้นที่1นะครับชั้นล่างชั้นที่1 ครั้งต่อไปก็คงจะขึ้นไปชั้นๆต่อไปนะครับ ก็ลองดูนะครับท่านใดที่ผ่านไปที่ว่าการอำเภอบางพลีนะครับ ไปจอดรถที่ ลานเจดีย์วัดบางพลีใหญ่กลาง แล้วก็เข้าไปไหว้พระนะครับ ครับท่านใดที่เข้ามาชม แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จากผู้ใหญ่ลี จากช่องผู้ใหญ่ลีหมู่ 4 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ